คือมันต้องใกล้ๆกันขนาดนี้เลยเหรอวะ สวัสดีนะครับน้องๆม ห้า ทั่วประเทศคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่พี่หนึ่งจะได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องๆม ห้า ที่กำลังจะต้องเตรียมตัวสอบนะครับแพทครั้งแรกตอนเดือนตุลาปีห้าเก้า นะครับ กว่าที่น้องๆจะได้ชมคลิปพี่หนึ่งคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเดือนมีนา นะครับลองนับวันเวลาดูเราจะเหลือเวลาอีกประมาณแปดเดือน นะครับก็จะถึงสนามสอบครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตนักเรียนม.ปลายเลยก็ว่าได้ก็คือการสอบแพทหนึ่งนะครับคราวนี้ประเด็นที่จะมาคุยกันในวันนี้ก็คือว่ามีน้องม ห้า หลายคนนะครับอยากให้พี่หนึ่งช่วยวางแผนนิดหนึ่งนะครับว่าทำอย่างไรนะครับถึงจะทำข้อสอบแพทหนึ่งนะครับอยากได้คะแนนสักหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนขึ้นไป นะครับซึ่งพี่เชื่อว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเนี่ยน่าจะเป็นคะแนนที่ช่วยให้น้องๆสอบติดได้เกือบทุกคณะในประเทศนี้เลยนะครับ นะครับหรืออย่างเลทสุดก็ประมาณต้นมิถุนา แปลว่าปิดเทอมสามเดือนนี้นะครับซัมเมอร์สยองแน่นอนสามเดือนนี้ขอเลยครับมันไม่มีอีกแล้วครับคำว่า long weekend นะครับใครที่เคยไปเที่ยวต่างประเทศใครเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดนานๆเนี่ยพี่ต้องขอเลยนะครับสำหรับน้องๆม ห้า หยุดครับ ทุ่มเทเวลาให้กับเรื่องเรียนครับครั้งสุดท้ายแล้วครับเพื่ออนาคตที่ดีของเราในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับสามเดือนก่อนเปิดเทอมเก็บเนื้อหาทั้งสิบห้าบทให้หมดดูตามตารางเลยนะครับ นะเวลาเก็บไม่ต้องกระโดดไปกระโดดมานะครับให้เรียงตามที่พี่หนึ่งเขียนไว้เลยนะครับคือเริ่มตั้งแต่ม สี่ ม ห้า แล้วก็ม หก เพราะน้องหลายคนนี่ที่เรียนเนื้อหาม ห้า ม หก ไม่รู้เรื่องนะครับลองไปค้นดูดีๆไปขุดกันดีๆมันเนื่องมาจากเนื้อหาสมัยม สี่ ไม่แน่นนะครับเพราะฉะนั้นน้องครับเรียนตามที่พี่หนึ่งเขียนไว้ในตารางนี้เลยไล่ตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สิบห้า นะครับบทที่สิบหกเชาวน์ปัญญานี่ไม่ซีเรียสนะมันเป็นหนัก common sense ซะส่วนใหญ่เราเอาสิบห้าบทนี้ให้แน่นๆอย่าลืมนะครับจบทั้งหมดสิบห้าบทก่อนเปิดเทอม หลังจากเราเก็บเนื้อหาทั้งหมดแล้วก่อนเปิดเทอมแน่นอนครับมันต้องมีหลงมีลืมเป็นเรื่องปกตินะครับ step ที่สองนะครับไม่ต้องไปอ่านทวนแล้วครับ คณิตศาสตร์เนี่ยความเข้าใจครึ่งหนึ่งแต่ทักษะอีกครึ่งหนึ่ง step ที่สองน้องลุยโจทย์เลยครับนะพี่หนึ่งอยากให้น้องตะลุยโจทย์ข้อสอบของเก่านะครับตั้งแต่สมัยที่เป็นข้อสอบ Entrance เลย นะครับไล่มาถึงข้อสอบ A-NET นะครับบางคนฟังอาจจะงงๆอะไรคือข้อสอบ Entrance อะไรคือข้อสอบ A-NET ก็คือเป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยสมัยก่อน นะครับสมัยที่ยังไม่อยู่ในยุคของ แกด แพด น้องข้อสอบเก่าสมัยนั้นนะครับมาฝึกทำก่อน นะครับที่สำคัญที่สุดคือน้องต้องเน้นทำทีละบท อันนี้เป็นจุดที่พี่หนึ่งเน้นมากๆนะครับอย่าเอาข้อสอบรวมมาทำให้ทำทีละบทเลยเหมือนตอนเราเรียนเนื้อหาเราเรียนเนื้อหาสิบห้าบทเราก็ตะลุยโจทย์สิบห้าบทเน้นทีละบทเพื่ออะไรครับข้อแรกเน้นเพื่อหาจุดอ่อนของตัวเราเอง นะครับอย่างที่พี่หนึ่งบอกเป็นไปไม่ได้เรียนเนื้อหาจบจะจำได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการตะลุยโจทย์ข้อสอบเก่าทีละบทนะครับจะมีประโยชน์ข้อที่หนึ่งเลยหาจุดอ่อนของตัวเราเองให้เจอว่าสูตรไหน เนื้อหาย่อยบทไหนเรายังจำไม่ค่อยได้นะครับและเอาตัวโจทย์นั่นแหละเป็นตัวทบทวนนะครับสองถ้าน้องทำข้อสอบเก่าทีละบทน้องจะเห็นจุดที่ข้อสอบมักจะออก นะจุดไหนข้อสอบมักจะออกอยู่บ่อยๆและจุดที่ข้อสอบมักจะไม่ออก นะครับสรุปก็คือน้องจะได้เห็นจุดที่ข้อสอบมักจะออกและมักจะไม่ออก นะครับผมจุดนี้สำคัญมากๆเราจะได้เน้นได้ฝึกนะครับในจุดสำคัญสำคัญที่เขาออกสอบอยู่บ่อยๆเรียกว่าเอาให้ปึกกันไปเลยในส่วนนั้นนะครับอันนี้ก็คือ step ที่สอง เข้าสู่โค้งสุดท้ายหรือ step ที่สามแล้วนะครับพี่หนึ่งอยากให้น้องใช้เวลาประมาณสองเดือนสุดท้ายนะครับก็ประมาณกันยากับตุลานะครับก่อนถึงก่อนจะถึงวันสอบจริงนะครับคราวนี้แหละเอาข้อสอบ PAT ของจริงครับนะตอนนี้ข้อสอบ PAT สอบไปแล้วทั้งหมดสิบเจ็ดครั้ง เอามาทั้งสิบเจ็ดครั้งเลยเอามาทำกันจริงๆทำแบบจริงจังนะครับจับเวลาเหมือนสอบจริงเลยสามชั่วโมงห้ามลุกไปเข้าห้องน้ำห้ามใช้เครื่องคิดเลขห้ามเปิดดูสูตรนะครับเพื่อประเมินตัวเองนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับที่หนึ่งคือเป็น step สามการทำข้อสอบ PAT ของเก่านะครับจะช่วยน้องๆอย่างแรกนะครับน้องจะได้เห็นว่าข้อสอบ PAT หนึ่งสมัยเนี่ยมันยากกว่าสมัยก่อน นะครับอันนี้ยอมรับเลยนะครับต้องฝึกข้อสอบที่มีความใกล้เคียงกับที่เราจะได้ไปเจอบ้างนะครับและ step ที่สองนะครับน้องจะได้เห็นว่าข้อสอบ PAT เนี่ยมีหลายข้อมากๆที่ออกซ้ำแล้วซ้ำอีกพี่หนึ่งหมายถึงหัวข้อนั้นๆนะครับ นะลองไปดูดีๆมันจะมีหัวข้อเดิมๆออกเกือบทุกปีออกเกือบทุกปีนะครับพอน้องเห็นปุ๊บน้องจะได้จดได้จำว่าเราต้องโฟกัสกับเรื่องพวกนี้ให้มากๆนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะพื้นฐานไม่ได้ดีมาก นะครับไม่สามารถจะเข้าใจแทบทุกประเด็นที่ออกข้อสอบแพทแล้วก็เน้นไปประเด็นพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับสาม step นะครับผมเดี๋ยวดูตามไทม์ไลน์ นะนะในการวางแผนเพื่อเป้าหมายหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน up สามเดือนนะครับบอกแล้วนะไม่มีแล้วนะ long weekend มีนาเมษาพฤษภาเก็บเนื้อหาให้ครบให้จบทั้งสิบห้าบทนะครับเอาให้ได้อย่ามาอ้างว่าหนูต้องสอบหลายวิชานะครับสำหรับคณิตศาสตร์หนูต้องทำแบบนี้สามเดือนก่อนเปิดเทอมเก็บให้ครบสิบห้าบท สามเดือนต่อมาครับมิถุนากรกฎาและสิงหานะครับตะลุยข้อสอบเก่าเน้นทีละบท ฟังอีกครั้งนะครับตะลุยข้อสอบเก่าเน้นทีละบทเพื่อจะได้เห็นจุดอ่อนของตัวเองว่าไอ้ที่เรียนเนื้อหาไปสิบห้าบทนั้นน่ะเรายังจำสูตรไหนไม่ได้หัวข้อย่อยไหนที่เรายังจำไม่ได้เอาตัวโจทย์นั่นแหละเป็นตัวทบทวน นะครับ เสร็จแล้วสองเดือนสุดท้ายกันยากับตุลานะครับเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วเอาข้อสอบ PAT หนึ่งของจริง นะครับมาทำแบบจริงจังจับเวลาเหมือนจริงสามชั่วโมงห้ามเข้าห้องน้ำห้ามใช้เครื่องคิดเลขห้ามเปิดดูสูตรนะครับน้องจะได้เห็นเลยว่าบรรยากาศ นะครับที่น้องจะต้องได้เจอมันเป็นอย่างไรกดดันขนาดไหนเราจะระงับความตื่นเต้นได้อย่างไรนะครับซึ่งพี่เชื่อว่าถ้าใครทำตามแผนผังตัวนี้หรือไทม์ไลน์ที่พี่หนึ่งเขียนให้แบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนไม่ใช่เรื่องยาก นะครับก็เอาเป็นว่าขอให้น้องๆทุกคนที่มีความตั้งใจจริงโชคดีละกันนะครับขอบคุณครับ
ยังไม่ได้อ่านเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อซัน นายการบัญชาวัฒนะ เรียนม.ต้นและม.ปลายที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ ก็อยากเข้าคณะวิศวะครับเพราะว่า เป็นคนชอบวิชาคำนวณแล้วก็ คุณพ่อก็เป็นวิศวกรอยู่แล้วด้วยผมก็เลยไปสอบถามคุณพ่อว่าคณะวิศวะเป็นยังไงเรียนอะไรบ้าง พอถามเสร็จ ผมก็รู้สึกโอเคครับชอบคณะนี้ครับ ใช่ครับ เพราะว่าคณะนี้คะแนนสูง และมีคนอยากเข้าเยอะมากครับ ผมก็เลย อยากเข้ารอบรับตรงให้เสร็จไปเลย ดีกว่าจะไปสอบตอนรอบแอดมิชชั่นครับ พี่หนึ่งก็เลยบอกให้ผมทำคะแนน PAT หนึ่งให้ได้ ห้ามต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนครับ ก็ขั้นแรกพี่หนึ่งก็บอกว่าให้เก็บเนื้อหา สิบห้า บทก่อน โดยเริ่มจากของชั้นม สี่ ก็คือพวกเรื่องเซตจำนวนจริง เลขาคณิตวิเคราะห์แล้วก็ฟังก์ชัน เพราะว่าเรื่องพวกนี้ จะไปใช้ต่อยอดในชั้นม ห้า และม หก ด้วยครับ พอเปิดเทอมพี่หนึ่งก็บอกว่า ให้ทำข้อสอบ Entrance ปีเก่าๆก่อน อย่าเพิ่งทำข้อสอบจริง แล้วก็ ให้ทำไปทีละบท จะได้รู้ว่าบทไหนที่เราบกพร่อง จะได้แก้ไขได้ทันครับ พอช่วงประมาณหนึ่งเดือนก่อนสอบ พี่หนึ่งก็บอกว่า ต้องทำข้อสอบ PAT หนึ่งปีเก่าๆได้แล้ว แล้วก็จับเวลาทำ พอถึงเวลาสอบจะได้ไม่กดดันมากครับ คือบ้านผมอยู่ไกลมาก เวลาบางข้อที่ผมงง ผมก็ ลำบากที่จะถามพี่หนึ่งครับ ผมก็เลยซื้อคอร์สออนไลน์มา แล้วก็ดูเฉลยวิธีทำ ข้อนั้นครับ คอร์สออนไลน์เนี่ย มีข้อสอบเยอะมาก เป็นพันๆข้อ แล้วก็เฉลยละเอียดมากครับ ช่วยให้ผมทำได้เยอะขึ้นครับ ผมก็ได้คะแนน PAT หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบครับ ผมว่าที่สำคัญที่สุดของการทำ PAT หนึ่งก็คือ การทำโจทย์อย่างมีระบบตามที่พี่หนึ่งบอกครับ แล้วก็สุดท้ายก็เวลาใกล้สอบก็เอาข้อสอบจริงมาจับเวลาแบบจริงจังครับ ขอให้ทุกคนโชคดี สะดวกมากครับ อันนี้ไง
สะดวกมากค่ะบ้านไกลมาไม่ไหวแล้วก็เลยลงคอร์สออนไลน์ของพี่เขามันสะดวก